ดีครับนักเรียนชั้นป.6 วันนี้ครูอนุวัฒน์จะมาแนะนำการทำโจทย์ปัญหาในเอกสารแผ่นที่ 1 ในเรื่องของรูปหลายเหลี่ยมที่ประกอบด้วยความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปหลายเหลี่ยม มาดูโจทย์กันเลยนะครับ โจทย์ที่ 1 เป็นเรื่องของรูปฐานของอนุสาวรีย์รูปหกเหลี่ยมด้านเท่า ยาวด้านละ 3.5 เมตร ต้องการปลูกต้นไม้รอบฐานเมตรละ 4 ต้น โจทย์ถามว่าจะต้องใช้ต้นไม้กี่ต้น ท่านเบื้องต้นนักเรียนต้องหากันว่าความยาว 6 ด้านของรูปหกเหลี่ยมเท่านั้นยาวเท่าไหร่ โดยนำ 6 มาคูณกับความยาวแต่ละด้าน เสร็จแล้วเราจะได้หน่วยและความยาวเป็นเมตร แต่ละเมตรปลูกต้นไม้ไป4ต้น ก็นำ4ไปคูณกับความยาวรอบรูปที่ได้ก็จะคำตอบของต้นไม้ทั้งหมดในข้อนี้แล้วครับ ส่วนข้อ 2 เป็นพื้นที่ที่โจทย์ให้รูปมาเป็นรูปของหน้าจั่วของหลังคาบ้าน ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม ที่มีฐานยาว 4 เมตร และความสูงหน้าจั่วยาว 1.5 เมตร ข้างในเป็นลวดลายประกอบด้วยรูปห้าเหลี่ยม เพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการรู้ว่าเราต้องระบายสีเท่าไหร่ในส่วนที่มันเป็นลวดลาย วิธีการนำความง่ายคือให้หาสามเหลี่ยมหน้าจั่วใหญ่ก่อน ใช้สูตร 1 2 คูณฐานคูณสูง และหารูปในที่เป็นรูปลายที่เป็นรูปห้าเหลี่ยม ซึ่งเราไม่รู้สูตรของห้าเหลี่ยม แต่เราเห็นว่าจากรูปนั้นประกอบด้วยรูปเหลี่ยม2ชนิดคือสี่เหลี่ยมผืนผ้ากับรูปสามเหลี่ยม ผืนผ้าก็สูตรกว้างคูณยาว ความกว้างคือ 0.6 ความยาว 1.8 จับมาคูณกันจะได้ผืนผ้า ส่วนสามเหลี่ยม 2 คูณฐานคูณสูง เช่นเดียวรูปใหญ่ ซึ่งมีฐานเป็น 1.8 และสูงเป็น 0.4 นำมารวมกันหักออกจากรูปสามเหลี่ยมที่เป็นของหน้าจั่วก็ได้ส่วนที่ระบายทาสีแล้วครับ นักเรียนลองแทนค่ากันดูนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้จบแค่นี้ครับหวังว่าเรียนคงทำกันได้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ